หลินเว่ยเว่ยไม่เพียงตั้งใจเตรียมอ่านให้ผู้เข้าสอบทั้ง5คนตามมาตรฐานที่สามารถนำเข้าสนามสอบได้แล้ว นางยังทำถุงหอมให้ทั้ง5คนโดยผสมกลิ่นโป้เหอ สาระแหน่ และกลิ่นผลไม้อบแห้งเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายและสดชื่นแต่ไม่รู้ว่าจะนำเข้าไปได้หรือเปล่า เหมือนเช่นเคย นางมาส่งพวกเขาที่หน้าประตูทางเข้าสนามสอบเจียงโม่หานที่เดินอยู่ในกลุ่มผู้เข้าสอบค่อยๆหันกลับมามองและก็เห็นนางยังยืนอยู่ที่เดิมพร้อมแววตาแสนอบอุ่นคู่นั้นจู่ๆในหัวใจของเขาก็เกิดกระแสทารอบอุ่นไหลเวียนการสอบ2ระดับก่อนหน้านี้เขาทำหน้าที่มาส่งผู้เข้าสอบ แต่ในยามนี้เขากลายเป็นคนที่นางต้องมาส่งเสียแล้ว เจียงโม่หานเกิดแรงผลักดันและความกดดันในเวลาเดียวกันข้าจะตั้งใจสอบให้ดีเช่นนั้นคงไม่มีหน้าไปพบท่านแม่และไม่มีหน้าไปเผชิญกับคู่มั่น หลินเว่ยเว่ยที่อยู่ท่ามกลางฝูงชนก็เห็นบัณฑิตน้อยหันกลับมามอง ชั่วอึดใจนั้นนางก็รู้สึกเหมือนว่าผู้คนรอบตัวได้กลายเป็นสีเทามีเพียงร่างสูงโปร่งของเขาเท่านั้นที่แจ่มชัดในแววตาของนาง หลินเว่ยเว่ยเผยรอยยิ้มกว้างออกมาแล้วโบกมือให้เขาตั้งใจสอบพอกลับมาแล้วข้าจะทำของอร่อยให้กิน หลังเข้ามาในสนามสอบแล้วคราวนี้การตรวจสอบเข้มงวดกว่าเดิม แต่มันก็เหมือนทุกครั้งตรงที่จะมีการตรวจสอบสัมภาระทุกชิ้นอย่างละเอียดพวกขนมและของกินที่พวกเขาห่อมาด้วยก็ถูกเปิดเพื่อตรวจสอบทั้งสิ้น นี่คืออะไรเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบชี้ไปยังของขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือแล้วถาม เจียงโม่หานตอบด้วยน้ำเสียงเฉยชาอาหาร บีให้ข้าดูเจ้าหน้าที่คนนี้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มาก แต่โชคยังดีที่เขาไม่ได้ยื่นมือเข้าไปทำเองเช่นนั้นเจียงโม่หานจะกินต่อได้อย่างไร เจียงโม่หานบีของสิ่งนั้นออกเป็นสองส่วนด้วยสีหน้าเรียบเฉยทั้งที่หลินเว่ยเว่ยพยายามทำให้มันมีขนาดเล็กมากพอแล้วยังคาดไม่ถึงว่าปีนี้การตรวจสอบจะเข้มงวดกว่าครั้งไหนอาหารชิ้นเล็กขนาดนี้ก็ยังไม่ปล่อยผ่าน เมื่อเจ้าหน้าที่ได้กลิ่นหอมของเนื้อก็กล่าวว่าผู้เข้าสอบปีนี้ช่างสรรหาวิธีเปลี่ยนรูปร่างของอาหารเก่งเสียจริงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหอมกรุ่นยังไม่พอ ยังนำอาหารพวกนี้เข้ามาอีก ทำให้อาหารมีชิ้นเล็กขนาดนี้ช่างมีความพยายามจริงๆเอาล่ะเข้าไปได้ เจียงโม่หานหิ้วตะกร้าเข้าสอบของตนแล้วค่อยๆเดินเข้าไปด้านในเมื่อหาห้องพักของตนเจอแล้วก็เหลือบมองไปยังของกินที่ถูกบิกรึ่งพลางนึกถึงเด็กน้อยที่วุ่นอยู่ในครัวทั้งวันเพื่อให้พวกเขาสามารถกินได้อย่างสะดวกในระหว่างทำข้อสอบ นางตั้งใจและคิดหาวิธีอย่างสุดความสามารถ เขายังโชคดีไม่น้อยเนื่องจากห้องพักอยู่ห่างจากห้องน้ำและไม่ไกลจากบริเวณที่สามารถไปรับน้ำดื่มได้แม้ว่าภายในห้องจะมีกลิ่นอับบ้างก็ยังถือว่ารับไหวยามนี้ฟ้าเริ่มสว่างเมื่อแสงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าแล้วถือเป็นวันที่อากาศดีวันหนึ่งข้อสอบถูกส่งมาและแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจียงโม่หาน ยามที่เขาตั้งใจตอบคำถามนั้นเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วกระทั่งล่วงเลยมาถึงช่วงเที่ยงวันภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของเจ้าหน้าที่คุมสอบเหล่าผู้เข้าสอบต่อแถวไปรับน้ำร้อนและเพื่อประหยัดเวลาผู้เข้าสอบส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ส่วนผู้เข้าสอบที่ทางบ้านไม่ได้ร่ำรวยก็จะรับน้ำดื่มแล้วไปนั่งกินของแห้งที่นำมาด้วย เจียงโม่หานค่อยๆปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไส้กรอกลงไปเล็กน้อยจากนั้นก็เปิดห่อใส่ผักอบแห้งลงไปหากไม่ใช่เพราะเขาปรามนางเอาไว้ นางก็คงให้เขาเอาไข่ไก่เข้ามาด้วยแน่นอนทำราวกับว่าสนามสอบเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างไรอย่างนั้น เมื่อเส้นบะหมี่หอมๆเนื้อแห้งและไส้กรอกผสมผสานกับผักหลากสีสันแล้วก็ให้ความรู้สึกอยากอาหารมากทีเดียวเจ้าหน้าที่คุมสอบที่เดินมาทางเขาก็เหลือบไปเห็นอาหารกลางวันที่แสนจะอุดมสมบูรณ์ในใจพลันคิดว่าใช้ได้เลยนี่ผู้เข้าสอบได้กินของดีกว่าพวกตนเสียอีก ผู้เข้าสอบได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในขณะที่พวกตนทำงานได้เบี้ยหวัดเดือนละ1ตำลึงจะเอามาซื้อของเหล่านี้กินได้อย่างไรเฮ้อเอาเนื้อแห้งและไส้กรอกมาด้วยหรือกินดีอยู่ดีเสียจริงผู้เข้าสอบคนนี้คงไม่ใช่คุณชายผู้เป็นที่รักแห่งตระกูลใดตระกูลหนึ่งในเมืองจงโจวหรอกกระมังครอบครัวของเขาคงกลัวบุตรชายอดอยากตอนสอบสิท่า